สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ แม่บุญหลายฟืมทองจะพามาชมพ่อบ้านกำลังเตรียมเฮ็ด ห่างข้างสูบน้ำค่ะ เพิ่นกำลัง กลเตรียมขุดหลุมเตรียมทาไว้จ้าถ้าสูบน้ำค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะสูบขึ้นมานี่ส่วนทั้งนี้ค่ะ เพิ่นกะขุดร่องมันก็จะมาทั้งนี้ค่ะ ขุดร่องน้ำไว้จ้ะ ไปทั้งนั้นค่ะ ก็จะลอดไปทั้งนั้นจ้ะ มันก็จะสูบขึ้นมาจากคลองน้ำค่ะ แล้วก็ไปตามคลองน้ำนะ จะลอดไหลไปทั้งพุ่นค่ะ ต่อไปใส่ไฮนะฟังทั้งนั้นจ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศมื้อนี้จ้ะลมพัดเย็นสบายค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่งท้องฟ้าค่ะท้องฟ้าคลองน้ำค่ะ นี่ช่วงยามแรงๆเด้อค่ะ อยู่หน้ากลางทง ลำคลองห้วยเหนือลำห้วยเหนือค่ะ ชมจ้า พ่อบ้านกำลังเตรียมค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตการทำนาปรังให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะ